ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร scb ไทยพาณิชย์ครับ
กดปุ่มสีเขียว
ปุ่มสีเขียวเลยนะครับ อ๋อเสียบบัตรประชาชน เสียบเข้าไปนะครับ การทำงานไม่สำเร็จ
เอาออกปัดออกเสียบมาแล้ว
สงสัยแป้นแป้นชิปน่าจะมีปัญหา อ่า โอเค นำบัตรออกครับ
กดปุ่มสีเขียว
ตั้งแต่หนึ่งบาทไม่เกินหนึ่งหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันสูงสุดอ๋อ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อวันต่อบัญชีอ่ะ ข้อมูลถูกต้องกด enter ยืนยันตกลงเข้าไป ไม่สามารถยกเลิกรายการ
เลขบัญ
ตกลงเลขที่บัญชีใส่ไปแล้ว เบอร์มือถือผู้ฝาก
จำนวนเงินฝาก
พันเจ็ดร้อยบาทก็แล้วกัน ไป
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
มีค่าบริการสิบห้าบาทด้วยเหรอ
ครับ
ไป
กดปุ่มสีเขียวนายทีทีละคนนะ
เลขที่บัญชีแล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อ่ะ ปุ่มเขียวถูกต้องถ้ากดยืนยัน อันนี้ นี่นะครับทุกคน ฝากไปแล้วนะครับพันเจ็ดร้อยบาทนะ อันนี้นะครับ มีค่าบริการสิบห้าบาทนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เซเว่นก็จบลงแค่นี้นะครับโอเค ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะไปแล้วครับ